ส่องข้อความเพลง ชนม์ทิดาส่งถึงคุณแม่ตู่ นันทิดาลั่นขอบคุณทุกคน จากเรื่องราวสุดฮือฮาโลกออนไลน์แชร์ภาพทำเนียบผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พบว่าเพลง ชนม์ทิดา อัศวเหม ลูกสาวตู่ นันทิดา แก้วบัวสาย ดำรงตำแหน่งเป็น1ใน 4 เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้เราจะพาไปส่องข้อความที่สาวเพลงได้ให้กำลังใจคุณแม่ผ่านทางอินสตาแกรมโดยมีใจความว่า เสียงที่ให้ความสุขแก่ผู้คนมาตลอดชีวิตของเธอ และคนคนนี้ที่ฉันรู้จักมาทั้งชีวิตจะทำเช่นนั้นตลอดไปไม่ว่าเธอจะอยู่ในบทบาทไหน พระเจ้าคุ้มครองคุณแม่ ช่วงเวลาที่มืดมนทำให้เรารู้ว่ามีความรักมากมายแค่ไหนอยู่ที่นั่น ถึงทุกคนขอบคุณสำหรับความรักและแรงสนับสนุนที่คุณมอบให้ฉันและคุณแม่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พลังบวกทำให้แม่และฉันเข้มแข็ง เพื่อช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือเท่าที่เราจะทำได้อย่างดีที่สุด ขอพระเจ้าเป็นแสงสว่างให้ชีวิตของฉัน และนี่ก็เป็นข้อความที่เพลง ชนม์ทิดาส่งให้กับแม่ตู่ นันทิดานั่นเองค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ